กลุ่มที่สิบสี่ต่อนะคะเราก็มาเลือกเวลาดี เรารู้แล้วว่าวันอังคารเนี่ยดีที่สุดเป็นพฤหัสในฐานมหาจักรพรรดิเจอดาวพุธ ไม่ชนเสียเลยแล้วยิ่งใหญ่มาก พูดเงินเป็นเงินพูดทองเป็นทองพูดเป็นมันเป็นพูดตายเป็นตาย เราก็มาเลือกเวลา เวลาเนี่ยถ้าเราไปดูในดวง นะคะในวันอังคารเนี่ยที่จริงเวลาดีคือหนึ่งสามสี่ เพราะฉะนั้นในดวงเนี่ยมีหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่ห้าหก เราก็มาดูกันเวลา เวลาเช้าเนี่ยไม่ดียามอังคารไม่ดีมาดียามอาทิตย์ นะคะยามอาทิตย์ในดวงเนี่ยก็เป็นมัชฌิมา ต้นยามเป็น อาทิตย์ฐานอาทิตย์ นะคะเป็นมัชฌิมา พอกลางยามมาเป็นปุตตะ เป็นอาทิตย์ฐานจักรพรรดิ พอท้ายยามเนี่ย มาเป็นอาทิตย์ในฐานสิบ ก็ระเบิดเพราะฉะนั้นมันก็ดีแค่ต้นถึงกลางของยามอาทิตย์เท่านั้นเองจำไว้นะคะพอถึงยามอาทิตย์ของวันอังคารเนี่ย พอถึงยามศุกร์ต่อจากยามอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าท้ายยามอาทิตย์ไม่ดียามศุกร์ก็มาเริ่มใหม่ พอยามศุกร์เนี่ยต้นยามเป็นมาตาฐานจักรพรรดิสิบสี่ นะคะกลางยาม เป็น สหัชชะ ฐาน จันทร์สิบห้า ท้ายยามเป็นศุกร์สิบแปดมหาจักรพรรดิ ก็ดีทั้งวันเลยดีทั้งยามเลย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่ม ทำการในยามศุกร์รอจนถึงยามศุกร์วันอังคาร เราก็จะดีไปชั่วโมงครึ่ง เห็นไหมพอยามอาทิตย์มันดีแค่ชั่วโมงเดียว นะคะแล้วต่อด้วยยาม พุธเนี่ยในต่อจากยามอังคารเนี่ยยามพุธก็ดีอีก พุธตัวแรกอยู่ที่ธนัง นะคะพุธตัวแรกอยู่ที่ธนัง ฐาน สิบห้าฐานจันทร์ก็ดี พุธตัวที่สองอยู่ที่ตนุ ฐานเกตก็ดีแล้วพุธตัวสุดท้าย อยู่ที่ฐานราหูมันก็เลยดีแค่กลางยามพุธเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นต้นยามศุกร์ถึงกลางยามพุธในวันอังคารเนี่ย คุณก็เลือกเอา นะคะ เพราะว่ายามพุธเป็นวันเวลาดีของของวันด้วยนะเป็นยามดีของวันด้วย แล้วก็ยามพฤหัส นะคะ เกือบจะหมดวันน่ะเนี่ย พฤหัสก็ดี พฤหัสต้นยามเป็นมหาจักรพรรดิในห้าในฐานสิบแปด พอกลางยามก็เป็นห้าฐานสิบสองก็ไม่ดีแล้วค่ะ ท้ายยามเป็นห้าฐานสิบห้า เพราะฉะนั้นยามพฤหัสมันดีแค่ต้นยามเท่านั้นเอง นะคะ ดีแค่ต้นยาม พฤหัสเท่านั้นเอง เนี่ยถ้าคนวันพุธก็ใช้ไม่ได้เลยค่ะ เลือกยามเลือกให้ถูกนะคะ นี่คือการที่เลือกเวลาดี แล้วเราจำไว้เลย เวลาดีในดวงของเราเนี่ย เราดียามอะไรบ้าง นะคะ จำให้ได้เลย ยามที่มีมหาจักรพรรดิจักรพรรดิแล้วก็ เกต นะคะ ดีทั้งหมด นะคะ ยกเว้นมันไปชนเสีย เกตก็ลดครึ่งหนึ่ง แต่ว่า มหาจักรพรรดิกับจักรพรรดิไม่ลดนะคะ ทีนี้เราดูแล้วเนี่ย ไอ้วันเน่าอ่ะ เราควรจะทำอะไร ใช่ไหม วันอาทิตย์อย่างเงี้ย เราทำอะไรได้ นะคะ นี่คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ เราทำอะไรไม่ได้เลย เราก็หมายหัวไปเลย นะคะ วันอาทิตย์นี้ถูกปล้นเล่นการพนันกระเจ๊งกระบง วันอาทิตย์ก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ นอนอยู่กับบ้าน เพราะบ้านดีที่สุดเลย มหาอุบาทเคหังเนี่ยทำกินในบ้านเป็นลาภะ นะคะ วันอาทิตย์อยู่บ้านค่ะดวงเนี้ย นะคะ แล้วก็วันที่ต้องอยู่บ้านในวันก็คือวันพฤหัส นะคะ วันพฤหัส ต้องอยู่บ้านค่ะ วันพฤหัสไปอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ไม่น่าจะไปไหน เจ็ดในฐานสิบเนี่ย เนี่ย กระดูกแตกเลยนะเขาเรียกกระดูกระเบิดวันพฤหัส เจอดาวอังคารอุบัติเหตุ มรณะซีแง่แก่เลย นะคะ นี่คือวิธีการเลือก วันเวลา เดือนแล้วก็ปี ปีแน่นอน ปีไหนที่จรเข้าพระเกศเก้า จรเข้ามหาจักรพรรดิสิบแปด จรเข้าจักรพรรดิสิบสี่ดีหมด นอกนั้นต้องระวังค่ะ ตัวใครตัวมันนะคะ มันไม่ได้ร้ายแรง ชีวิตเนี่ย เขาจะให้เราอยู่ได้ เขาก็ต้องให้ปัจจัยเราค่ะ อาจารย์จำไว้ตลอดเลยว่า เราจะไม่มีวันอับจน ถ้าเรายังมีลมหายใจ วันไหนลมหายใจซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เป็นของเราใน ชาตินี้ หมด หมดลมหายใจก็ทุกอย่างก็จบค่ะ เกมโอเวอร์เลยค่ะ ไม่มีใครอยู่ได้ จะเป็นวิญญาณจะเป็นอะไรก็แล้วกัน จินตนาการนึกเอาเฉยๆ ไม่มีใครรู้จริงค่ะ ไม่มีใครบอกได้จริงๆว่าเราตายแล้วไปไหน แต่เราต้องรู้ตัวเราว่าเราตายแล้วเราไปจากโลกนี้แน่นอน เขาก็จะคิดถึงเราสักปีสองปี แล้วเขาก็ลืมค่ะ ไม่มีใครจำคุณได้ค่ะ แม้แต่ตัวคุณเองก็ไม่เคยจำคนที่จากไปเป็นปีเหมือนกัน นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุข ดวงทั้ง สี่สิบเก้า ดวงเนี่ย ถ้าจะเอาทายพื้นดวงจรวันจรเดือนเนี่ย ตอนนี้แฟลชไดรฟ์ ทั้ง สี่สิบเก้า กลุ่มเนี่ยค่ะ ลดจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ สั่งมาได้ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ เนี่ยอยากฟังเต็มๆอ่ะ เพราะนี่อาจารย์บอกแต่วิธีพยากรณ์นะคะ อยากฟังคำพยากรณ์ทั้ง สี่สิบเก้า ดวงเต็มๆ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แฟลชไดรฟ์ เอ็ม พี สาม นะคะ สั่งมาได้ค่ะ พร้อมส่งค่ะ ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ